สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายขยับไขมันกันแล้วนะคะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่เกาก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยพอได้เบิร์นนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะเนาะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายก่อนนะคะ หมุนข้อค่ะ แม่เกาก็หาเพื่อนทำนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ คาร์ดิโอสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ มาคาร์ดิโอสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ เบาๆนะคะ แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ น้องลิลลี่ก็ให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ ส่วนพี่ริยาก็ นอนกินนมอยู่ข้างๆค่ะ มาค่ะ สนุกสนุกคาร์ดิโอสนุกสนุกไปด้วยกันค่ะ มีคนโยก ตามด้วยค่ะ โยกโยกโยกใช่ไหมน้องลิลลี่ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ ขยับวันละนิดนะคะ เสาร์อาทิตย์แม่กาก็ไม่ได้ออกนะคะ มีเด็กไปนั่งโยกอยู่ข้างๆ <laughs> นอนกินนมอยู่ข้างๆ พี่ริยา เบาๆนะคะ ทำวนไปนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ เบาๆ ทำได้ทุกที่นะคะ ไม่มีอุปกรณ์นะคะ สนุกสนุกตามจังหวะเสียงเพลงนะคะ ทำอะไรคะลูก เหรอคะ เหรอคะ มีเด็กไปยืนโยกอยู่ข้างๆค่ะ ก็ได้เอาขยับไขมันเบิร์นไขมันนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไป แต่ว่าทำต่อเนื่องก็ มีหอบอยู่นะคะ น้อง น้องลิลลี่ไปยืนโยกอยู่นะคะ เพื่อนพอมีเวลาก็ทำกันไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ น้องลิลลี่โยกด้วยไหม โยกโยกโยก โยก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  โยกโยกโยก อยากโยกด้วยใช่ไหมคะ โยกโยกโยกโอเคค่ะ เพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ